สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาไปเดินเที่ยวตลาด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรี ที่นี่ก็คือตลาดหัวปลีค่ะ ตลาดหัวปลีตั้งอยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ไม่ไกลจากสวนพฤกษศาสตร์พุแค เป็นตลาดชุมชนเกษตร บรรยากาศเก๋ๆตกแต่งในแต่ละมุมได้น่ารัก มีจุดให้ถ่ายภาพหลายจุด ที่สำคัญเขามีไอเดียในการลดถุงพลาสติก ด้วยการให้เราหิ้วตะกร้าเข้าไปจับจ่ายใช้สอยค่ะ ที่นี่มีทั้งของกินของใช้ผักพื้นบ้านและผักปลอดสารพิษ ให้ได้เดินช็อปกันเพลินๆ เหมาะสำหรับมาเที่ยวพักผ่อน พาครอบครัวเพื่อนฝูงมานั่งชิล
ลูกชิ้นเห็ด
สั่งแบบหิวอะหิวจัด
อืม เผ็ดมากเผ็ดมากเลย
วันอะหรอ
เมื่อกี้
อร่อยเหรอ
ต้นไม้ภายในตลาดไม่ได้มีไว้แค่วางโชว์นะคะ ทุกคนสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วย หากใครไปเที่ยวสระบุรีก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือ หรือจะไปนั่งทานอาหารนั่งชิลกับบรรยากาศเพลินๆ ก็ได้นะคะ
อันนี้เป็นน้ำลูกหม่อนนะคะน้ำมันเบอร์รี่ค่ะ
น้ำอะไรอะคะ
หรือว่าน้ำลูกหม่อนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมะขามป้อมค่ะ
น้ำมะขามป้อมอ๋อเมื่อกี้เขาจะให้กินไม่กล้ากิน
อันนี้ถ้าเป็น
สามขวดร้อยเหรอคะ
ค่ะรวมได้นะคะ ถ้าเป็นขวดเดียวจะสี่สิบบาทสามขวดร้อยค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยแต่ว่ารวมสามอย่างอ่ารวมสามขวดได้นะคะ
ร้านกะเพราถาดค่ะ ถาดละห้าสิบบาท ข้าวเยอะมาก ถาดนี้กินกันสามคนค่ะ เพราะมีอาหารอย่างอื่นด้วย ปิดท้ายด้วยของหวานไอศครีมลูกหม่อน เปรี้ยวนิดหวานหน่อยอร่อยค่ะ ตลาดหัวปลีเปิดให้เข้าชมวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ร้านค้าหลายๆร้านก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ พอเราเดินออกจากตลาดนะคะเราก็นำตะกร้าที่เราช้อปปิ้งมา
จนหูขาด ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมันเหนียวถือดีๆนะลูก
ไปแลกถุงฟรีเพื่อใส่ของกลับบ้านค่ะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปตะลอนตลาดที่ไหนกันอีก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ